สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ กระแสต่างประเทศนะคะ วันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปข่าวคราวของกระแสต่างประเทศนะคะ ประจำวันที่ 5 ตุลาคมนะคะว่ามีประเด็นไหนที่มันน่าสนใจบ้างค่ะ ประเด็นแรกนะคะยังคงอยู่ที่ประเด็นเรื่องของความร้อนแรงเกี่ยวกับการตัดสินนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยทางด้านของ pgmol นะคะเขาก็ได้มีการเปิดคลิปเสียงออกมานะคะ เป็นคลิปเสียงเจ้าปัญหาในจังหวะของหลุยส์ดิอาซนะคะ ที่ได้มีการสื่อสารกันระหว่างทางด้านของห้อง VR แล้วก็ Replay Operator นะคะ ที่ได้มีการพูดคุยกันจน พอเปิดออกมาแล้วเนี่ย มันก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่านี่คือความผิดพลาดที่ร้ายแรงของบรรดาผู้ตัดสินแล้วผิดยังไม่แก้ไขอีกนะคะ หลังจากที่มีประเด็นนี้ออกมาค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ เยอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ได้มีโอกาส press conference ก่อนเกมที่จะเจอกับยูเนียนเซนต์กรูคืนนี้ค่ะ โดยทางด้านของบรรดานักข่าวนะคะ ก็จ้องเลยนะคะ เพราะว่าประเด็นนี้เป็นประเด็น Talk of Town และก็อยากถามว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็หลังจากที่บทสัมภาษณ์นี้ออกมาค่ะ ต้องบอกว่าประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในบ้านเรานะคะ เพราะว่ามีหลาย ๆ คนเนี่ยเข้าใจว่าเยอร์เกนคล็อปเนี่ยเรียกร้องนะคะ ต้องการงอแงอยากจะให้เตะใหม่ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะคำว่าอยากเตะใหม่ของคล็อปเนี่ยมีอยู่ในบทสัมภาษณ์ของคล็อปจริง ๆ ค่ะ แต่บทสัมภาษณ์ของคล็อปนะคะมันไม่ได้สื่อว่าเขางอแงเขาอยากจะเตะใหม่ในรูปแบบนั้น แต่สิ่งที่เขาสื่อออกไปค่ะ คือเขานะคะบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ จากเหตุการณ์ที่เขาได้ฟังคลิปเนี่ยมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ แล้วณเหตุการณ์ณวันนั้น คงไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าบรรดาพวกผู้ตัดสินต่างๆนะคะ ที่ทำงานด้วยกันทั้งหมดเป็นทีมนะวันนั้น คงไม่มีใครตั้งใจทำผิดพลาดนะคะ แต่เมื่อมันผิดพลาดแล้วก็อาจจะต้องนำไปพัฒนาแก้ไขในอนาคตนะคะโดยเยอร์เกนคล็อปค่ะเขาก็บอกนะคะว่าตั้งแต่ที่เขาเกิดมาอายุ 50 กว่าปีเนี่ยเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะ แต่สิ่งที่เขาพูดนะวันนี้เขาพูดในฐานะคนในวงการกีฬาไม่ได้พูดในฐานะกุนซือของลิเวอร์พูลค่ะ เขาก็บอกนะคะว่าถ้าหากว่าเอาที่มันแฟร์ที่สุดยุติธรรมที่สุด ก็คงต้องเป็นการเตะใหม่ แต่นั่นเป็นสิ่งแค่สิ่งที่เขาคิดนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันก็เหมือนกับความผิดพลาดของผู้ตัดสินที่มันเกิดขึ้นแล้ว และมันก็จบไป นี่คือสิ่งที่เยอร์เกนคล็อปได้มีการให้สัมภาษณ์ไปนะคะ แล้วคล็อปก็ยังได้บอกอีกด้วยนะคะ ว่าเขาไม่โกรธไม่โมโหบรรดาพวกผู้ตัดสินในวันนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นคือฝันร้ายสำหรับพวกบรรดาผู้ตัดสิน เพราะว่าเขาก็เครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนั้นเช่นกันนะคะ และนี่คือบทสัมภาษณ์ของเยอร์เกนคล็อปเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งหมดนะคะ เขาก็อย่างที่ที่บอกไปแล้วว่า เขาไม่ได้งอแงว่าเขาอยากเตะใหม่ มันเป็นแค่ความคิดเขาว่าถ้าหากว่าเอาแบบยุติธรรมเลยแฟร์เลย มันก็ต้องมีการเตะใหม่นะ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยคล็อปก็บอกว่ามันคงไม่เกิดขึ้นหรอก มันก็เหมือนกับความผิดพลาดของผู้ตัดสินนี่แหละที่มันเกิดขึ้น แล้วก็จบไป นั่นคือสิ่งที่เยอร์เกนคล็อปเขาต้องการสื่อออกมานะคะ หลังจากที่บทสัมภาษณ์ของเยอร์เกนคล็อปออกมานะคะ มันก็มีข่าวรายงานออกมาค่ะว่าตอนนี้นะคะ ทางด้านของดาร์เรนอิงแลนด์ซึ่งเป็นผู้ตัดสินที่ควบคุม VAR ในเกมลิเวอร์พูลเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มันมีลูกเจ้าปัญหา มีอะไรจนมันดราม่าตั้งแต่วันเสาร์จนมาถึงวันนี้นะคะ เยิร์นคล็อปทางด้านของสื่อค่ะ ก็ได้มีการรายงานออกมานะคะ ว่าตอนนี้ค่ะดาร์เรนอิงแลนด์เนี่ยถูกเพิ่มโทษนะคะ ตอนแรกค่ะคือเขาเนี่ยห้ามลงตัดสิน 1 เกมนะคะ แต่ไปไปมาๆค่ะดาร์เรนอิงแลนด์นะคะ ถูกทางด้านของ pgmol เนี่ยลงโทษนะคะ โดนทางด้านของพรีเมียร์ลีกลงโทษก็คือว่าห้ามยุ่งเกี่ยวกับเกมที่ลิเวอร์พูลลงเล่นทั้งหมดนะคะ ว่าไงคือเขาจะไม่มีส่วนร่วมกับการตัดสินทั้งการนั่งในตำแหน่ง VR การเป็น linesman การเป็นผู้ตัดสินหลักในสนาม การเป็นผู้ตัดสินที่ 4 ที่คอยห้ามศึกระหว่างกุนซือของทั้งสองทีม เขาก็จะไม่มีสิทธิ์ได้ยุ่งเกี่ยวเลยนะคะ ในเกมของลิเวอร์พูลทั้งหมดค่ะ ซึ่งหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมานะคะ แฟนลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็มองสองมุมนะคะ บางคนเนี่ยก็บอกว่าโอเค happy อย่างติ๊กเนี่ยติ๊กก็โอเคแหละ happy อย่างน้อยเนี่ยโทษมันก็ยังแรงดูแรงกว่า การที่พักไม่ให้ตัดสิน 1 เกมนะ แต่บางคนก็บอกว่าเบาไปอย่างน้อยต้องมีปรับเงินบ้าง บางคนบอกว่านี่เบาไปมันต้องมีการไล่ออก เพราะว่ามันไม่สามารถทดแทนในสิ่งที่ลิเวอร์พูลเสียได้ค่ะ และนี่คือกระแสต่างประเทศที่ติ๊กนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นไหนก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย